ถ้าคุณอยากให้ตัวเองดูน่าเกรงขามและเป็นที่นับถือจากคนรอบข้างนี่คือ 10 วิธีที่จะช่วยคุณสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและมีอิทธิพล 1. พูดน้อยแต่คำพูดทรงพลัง หลีกเลี่ยงการพูดพร่ำเพรื่อพูดแต่สิ่งที่จำเป็นและมีคุณค่าคนที่พูดน้อยแต่ตรงจุดจะดูน่าเกรงขามมากกว่าคนที่พูดมากแต่ไม่มีเนื้อหา 2. รักษาอาการนิ่งและสุขุม อย่าหวั่นไหวง่ายหรือแสดงอารมณ์ออกมามากเกินไปคนที่สามารถควบคุมอารมณ์และแสดงความสุขุมจะดูมีพลังและเป็นที่เคารพ 3. มีบุคลิกที่มั่นใจ เดินยืนและนั่งอย่างมั่นใจสบตาเวลาพูดกับคนอื่นใช้ภาษากายที่แสดงถึงความแข็งแกร่งเช่นการยืนตรงไหล่เปิดไม่ห่อไหล่หรือก้มหน้า 4. แต่งตัวให้เหมาะสมกับบทบาทของคุณ การแต่งตัวดีจะช่วยให้คุณดูมีอำนาจเลือกเสื้อผ้าที่สะอาดเรียบร้อยและเหมาะสมกับสถานการณ์ 5. แสดงความสามารถและความรู้ หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอคนที่มีความรู้ลึกซึ้งและสามารถให้คำแนะนำที่มีประโยชน์จะได้รับความเคารพจากผู้อื่น 6. กล้าตัดสินใจและรับผิดชอบ อย่ากลัวที่จะตัดสินใจในเรื่องสำคัญและเมื่อเลือกแล้วก็ต้องพร้อมรับผิดชอบคนที่เด็ดขาดและไม่โยนความผิดให้คนอื่นจะดูน่าเชื่อถือ 7. มีวินัยและความสม่ำเสมอ คนที่รักษาวินัยและทำสิ่งต่างๆอย่างต่อเนื่องจะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความมั่นคงซึ่งทำให้คนรอบข้างเคารพ 8. ให้เกียรติผู้อื่นแต่ไม่ยอมให้ใครล้ำเส้น ควรมีมารยาทกับทุกคนแต่ในขณะเดียวกันต้องรู้จักวางขอบเขตและไม่ให้ใครเอาเปรียบ 9. มีความสงบภายในไม่อ่อนไหวต่อคำวิจารณ์ อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาทำให้คุณไขว้เขวคนที่มั่นคงทางจิตใจจะดูน่าเกรงขามเสมอ 10. ทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้คุณ เมื่อคุณเป็นคนที่ดูมั่นคงสุขุมและพร้อมรับมือกับปัญหาคนอื่นจะมองว่าคุณเป็นที่พึ่งได้และนั่นทำให้คุณได้รับความเคารพอย่างแท้จริง 11. ใช้สายตาให้เป็นประโยชน์ การสบตาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสารความมั่นใจคนที่กล้าสบตาและไม่หลบสายตาง่ายๆจะดูมีพลังและอำนาจมากขึ้น 12. มีความหนักแน่นในคำพูดและการกระทำ อย่าพูดอะไรลอยๆหรือเปลี่ยนใจง่ายคนที่พูดแล้วทำจริงและรักษาคำพูดของตัวเองจะได้รับความเคารพเสมอ 13. อย่าขอความเห็นใจจากใครง่าย ฮ่าฮ่า การแสดงความอ่อนแอบ่อยๆอาจทำให้คนมองว่าคุณไม่แข็งแกร่งพยายามจัดการปัญหาของตัวเองก่อนและขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นจริง ฮ่าฮ่า 14. มีท่าทีสุขุมแม้เจอเรื่องที่ท้าทาย ถ้าคุณสามารถเผชิญกับสถานการณ์ตึงเครียดโดยไม่หวั่นไหวคนอื่นจะมองว่าคุณเป็นคนที่ควรค่าแก่การเคารพ 15 รู้จักฟังให้มากกว่าพูด คนที่พูดตลอดเวลาอาจดูไม่น่าเกรงขามแต่คนที่ฟังและคิดก่อนพูดมักได้รับความเคารพมากกว่า 16 เลือกใช้คำพูดที่เฉียบคมและกระชับ เวลาพูดอะไรพูดให้ตรงประเด็นอย่าเยินเย้อและใช้คำที่หนักแน่น 17 มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต คนที่มีเป้าหมายและเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงมักจะดูเป็นผู้นำและเป็นที่นับถือมากกว่าคนที่ใช้ชีวิตอย่างไร้ทิศทาง 18 ไม่โอ้อวดแต่ให้ผลงานเป็นตัวพูดแทน คนที่พูดอวดตัวเองมากไปจะดูไม่น่าเกรงขามแต่ถ้าคุณปล่อยให้ความสำเร็จและการกระทำของคุณพูดแทนคุณจะได้รับการยอมรับโดยธรรมชาติ 19 อยู่เหนืออารมณ์ของตัวเอง คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีไม่โวยวายไม่หงุดหงิดง่ายจะถูกมองว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะและเป็นที่นับถือ 20 อย่าหวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่น คนที่ดูน่าเกรงขามมักไม่สนใจเสียงนินทาหรือคำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์พวกเขามุ่งมั่นในสิ่งที่ต้องทำโดยไม่ต้องการการยอมรับจากทุกคน 21 ใช้เสียงที่หนักแน่นและมั่นคง เสียงของคุณมีผลต่อความน่าเชื่อถือหลีกเลี่ยงการพูดเสียงเบาเกินไปหรือพูดเร็วเกินไปให้ใช้โทนเสียงที่หนักแน่นมีจังหวะที่มั่นคงและชัดเจน 22 สร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง คนที่มีชื่อเสียงด้านความสามารถความซื่อสัตย์หรือความเป็นผู้นำย่อมได้รับความเคารพมากกว่าคนธรรมดาทั่วไป ดังนั้นให้พัฒนาภาพลักษณ์ของคุณให้เป็นที่ยอมรับในสังคม 23 อย่าทำตัวอ่อนข้อเกินไป การเป็นคนใจดีไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าคุณอ่อนข้อให้ทุกคนตลอดเวลาคนอื่นอาจไม่ให้ความเคารพคุณดังนั้นต้องรู้จักวางขอบเขตให้ชัดเจน 24 พาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางคนที่มีอำนาจ คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดหากคุณต้องการเป็นที่นับถือให้พยายามคบหากับคนที่มีอำนาจและประสบความสำเร็จพวกเขาจะช่วยยกระดับคุณ 25 เป็นคนที่มีหลักการและไม่เปลี่ยนจุดยืนง่าย ฮ่าฮ่า คนที่มีจุดยืนชัดเจนและไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสจะได้รับความเคารพจากคนรอบข้างมากกว่าคนที่เปลี่ยนใจตามสถานการณ์ 26 ไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน การพยายามให้ทุกคนรักคุณจะทำให้คุณดูอ่อนแออย่าไปใส่ใจกับการถูกชอบหรือไม่ถูกชอบแต่ให้โฟกัสที่ความน่านับถือและการมีอิทธิพลแทน 27 อย่าพยายามสร้างศัตรูแต่ถ้ามีศัตรูก็ต้องให้พวกเขาเกรงใจคุณ คนที่น่าเกรงขามไม่ใช่คนที่มีแต่ศัตรูแต่เป็นคนที่ศัตรูยังต้องให้ความเคารพ ดังนั้นให้ควบคุมสถานการณ์เสมอและอย่าเปิดช่องให้ใครมาล้ำเส้น 28 มีความอดทนและไม่ตอบโต้ในทุกเรื่อง อย่าตอบสนองต่อทุกความท้าทายหรือคำพูดกวนประสาททันทีคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบจะดูน่าเกรงขามมากกว่าคนที่โต้เถียงตลอดเวลา 29 ฝึกศิลปะการต่อรอง คนที่มีอำนาจและได้รับความเคารพมักรู้วิธีต่อรองเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการฝึกการพูดโน้มน้าวให้เก่งขึ้นแล้วคุณจะดูเป็นคนที่มีอิทธิพลโดยอัตโนมัติ 30 ไม่ยอมแพ้ง่ายๆแต่ก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย คนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆจะได้รับความเคารพแต่ก็ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยอย่างชาญฉลาดเพื่อไม่ให้ตัวเองเสียเปรียบ 41 อย่าแสดงความต้องการมากเกินไป คนที่ดูน่าเกรงขามมักไม่แสดงออกว่าต้องการบางสิ่งมากจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นความรักการยอมรับหรือโอกาสเพราะคนที่ดูต้องการน้อยมักมีอำนาจมากกว่า 42 ควบคุมพลังงานและอารมณ์ของตัวเอง อย่าเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือโมโหง่ายคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีจะดูสุขุมและเป็นที่เคารพมากกว่าคนที่แสดงอารมณ์รุนแรง 43 อย่าทำตัวเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายเกินไป คนที่ทำตัวเป็นที่พึ่งพิงให้ทุกคนเสมออาจถูกมองว่าอ่อนแอให้ช่วยเหลือคนอื่นในขอบเขตที่เหมาะสมและอย่าปล่อยให้ใครใช้ประโยชน์จากคุณ 44 ฝึกการใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ บางครั้งความเงียบมีพลังมากกว่าคำพูดหากมีใครพยายามกดดันหรือท้าทายคุณให้ใช้ความเงียบเพื่อสร้างอำนาจและทำให้พวกเขารู้สึกเกรงใจ 45 เป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์ได้ดี คนที่น่าเกรงขามมักมีไหวพริบและรู้ว่าควรพูดอะไรควรทำอะไรในเวลาที่เหมาะสม 46 สร้างมุมมองที่กว้างขึ้นให้กับตัวเอง คนที่มีความรู้รอบตัวและมองเห็นภาพรวมได้ดีมักได้รับความเคารพมากกว่าคนที่สนใจแค่เรื่องเล็กๆน้อย ฮ่าฮ่า 47 รู้จักชนะอย่างสง่างามและแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี อย่าหลงระเริงกับชัยชนะจนเกินไปและหากแพ้อย่าแสดงออกว่าคุณพ่ายแพ้อย่างราบคาบจงเรียนรู้จากมันและกลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิม 48 ไม่ต้องพยายามเอาชนะทุกการสนทนา บางครั้งการปล่อยผ่านหรือให้คนอื่นคิดว่าพวกเขาชนะก็ทำให้คุณดูน่าเกรงขามกว่าเพราะคนที่มั่นใจจริงๆไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา 49 มีวินัยและรักษามาตรฐานของตัวเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองตกลงไปอยู่ในมาตรฐานที่ต่ำลงเพราะคนอื่นคนที่ยึดมั่นในมาตรฐานของตัวเองจะได้รับความเคารพเสมอ 50 ทำให้การปรากฏตัวของคุณมีพลัง เมื่อคุณเดินเข้าไปในห้องให้มีบุคลิกที่ทำให้คนอื่นสังเกตเห็น แต่ไม่ใช่โอ้อวด ไม่ว่าจะเป็นด้วยบุคลิกที่มั่นใจท่าทางหรือพลังงานที่คุณส่งออกมา 51 มีความเป็นปริศนาอย่าให้ใครรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับคุณ คนที่เปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองมักไม่น่าสนใจและขาดอำนาจลองเก็บบางเรื่องไว้เป็นความลับหรือให้คนอื่นสงสัยในตัวคุณบ้าง 52 รู้จักใช้ จังหวะเงียบในการสนทนา คนที่พูดเร็วและพูดตลอดเวลามักไม่น่าเกรงขามฝึกเว้นจังหวะเงียบในบทสนทนามันทำให้คุณดูสุขุมและทำให้คำพูดของคุณมีพลังมากขึ้น 53 ฝึกมองสิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้งไม่มองแค่ผิวเผิน คนที่มองทะลุถึงแก่นของสถานการณ์หรือเข้าใจเบื้องลึกของเรื่องราวมักได้รับความเคารพเพราะพวกเขารู้มากกว่าที่พูด 54 ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานธุรกิจหรือความสัมพันธ์คนที่ดูน่าเกรงขามมักทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่าพวกเขาเป็นตัวเลือกที่ดีและขาดไม่ได้ 55 แสดงให้เห็นว่าคุณมีมาตรฐานสูง อย่าเป็นคนที่ยอมอะไรง่ายๆหรือยอมรับสิ่งที่ต่ำกว่ามาตรฐานคนที่รักษามาตรฐานของตัวเองมักได้รับความเคารพโดยอัตโนมัติ 56 อย่าทำตัวเป็นคนที่ร้องขออะไรจากใครบ่อยเกินไป คนที่มีอำนาจมักเป็นฝ่ายที่ให้ มากกว่าที่จะเป็นฝ่ายขอพยายามเป็นผู้ที่ช่วยเหลือและมีบางอย่างที่คนอื่นต้องการ 57 ไม่ต้องแสดงอารมณ์เกินความจำเป็น คนที่สุขุมและควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้จะดูน่าเกรงขามกว่าคนที่ระเบิดอารมณ์ตลอดเวลา 58 แสดงออกว่าคุณมีหลักการและไม่โอนเอ็นไปตามกระแส คนที่มีจุดยืนชัดเจนและไม่เปลี่ยนแปลงไปตามความคิดเห็นของคนอื่นมักได้รับความเคารพจากผู้อื่น 59 ใช้ความมั่นใจเงียบให้เป็นประโยชน์ คนที่มั่นใจโดยไม่ต้องพูดโอ้อวดจะมีอำนาจมากกว่าเพราะพวกเขาไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น 60 อย่าให้ใครเข้าถึงตัวคุณได้ง่ายเกินไป ถ้าคุณให้ทุกคนเข้าถึงตัวเองตลอดเวลาคุณจะดูไม่น่าเกรงขามลองสร้างระยะห่างบางอย่างเพื่อให้คนอื่นรู้สึกว่าการได้อยู่ใกล้คุณเป็นสิ่งพิเศษ สรุป ความน่าเกรงขามไม่ได้มาจากการทำตัวแข็งกระด้างแต่มาจากความนิ่งสุขุมและการควบคุมตัวเอง ถ้าคุณนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้คุณจะกลายเป็นคนที่ได้รับความเคารพจากทุกคนอย่างแท้จริง